โครงการ บริหารพื้นที่ เพื่อการอนุรักษ์นกชายเลนโดยเฉพาะนกทะเลขาเขียวลายจุด แถบฝั่งทะเลนะครับ ในช่วงฤดูกาลนกอพยพ มีเป้าหมายและวัตถุประสงค์ 1 เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจ ในเรื่องการใช้พื้นที่ที่เป็นประโยชน์และไม่กระทบต่อนกชายเลนโดยเฉพาะนกทะเลขาเขียวลายจุดซึ่งมี จำนวนที่ถูกประกาศว่า ทั่วโลกมีไม่ถึง 2,000 ตัวนะครับ วัตถุประสงค์ข้อที่2เนี่ยเรามองว่าเป็นการกระตุ้นสร้างจิตสำนึก เรื่องการมีส่วนร่วมให้คนในชุมชน ได้เข้ามาแลกเปลี่ยนและก็ จะยกระดับพัฒนาเขายังไงบ้างนะครับส่วนวัตถุประสงค์ข้อที่3เนี่ยตามเจตนารมณ์ของโครงการเนี่ยก็คือเพื่อสร้างความร่วมมือแม้กระทั่งกับผู้มีส่วนได้เสียนะครับไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือว่าทางอ้อม จากผลการสำรวจตั้งแต่เดือนพฤศจิกาธันวา ปี 2564 จนกระทั่งมาถึงเดือนมกราเดือนนี้นะครับปี 2565 พื้นที่ทั้งหมดที่เราสำรวจนะครับแบ่งเป็น 2 โซน 1 โซนภาคตะวันออก 2 โซนภาคใต้นะครับ ทีนี้โซนภาคใต้ผมจะไล่ให้ฟังแต่ละจังหวัดว่าเราสมาคมไปที่ไหนกันบ้างนะครับ 1 ก็คือว่าพื้นที่จังหวัดระนองนะครับ 2 จังหวัดพังงานะครับ 3 จังหวัดกระบี่ 4 จังหวัดสตูล และ 5 จังหวัดตรังนะครับ โซนที่ 2 ก็คือโซนพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับเราได้เดินทางสำรวจตั้งแต่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ แล้วก็จังหวัดชลบุรีนะครับ จันทบุรีระยองตราดนะครับส่วนพื้นที่ที่เรามีอาสาสมัครอยู่ในพื้นที่และติดตามเรื่องการสำรวจเป็นประจำทุกเดือนอยู่แล้วนะครับก็คือพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีในพื้นที่ ปากทะเลแหลมผักเบี้ยนะครับและอีกพื้นที่หนึ่งก็คือพื้นที่นาเกลือสมุทรโคกขามนะครับจังหวัดสมุทรสาคร ในส่วนของภูมิภาคภาคใต้ที่เราลงมาสำรวจนะครับแล้วก็พบนกทะเลขาเขียวลายจุดนะครับ เราจะไล่ตั้งแต่ฝั่งอันดามันตั้งแต่จังหวัดระนองนะครับปากแม่น้ำระนองนะครับล่าสุดเราเจอนกทะเลขาเขียวลายจุดนะครับจำนวน4ตัวนะครับ4ตัวแค่นั้นเองในฝูงนกอพยพนับหมื่นนับแสนตัวนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับที่เรามาเจอก็คือปากแม่น้ำกระบี่พื้นที่ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ key site ที่เราเจอนก Northman Greenshank หรือว่านกทะเลขาเขียวลายจุดจำนวน 20 ตัวนะครับแต่เมื่อวานเนี่ยจากการรายงานของหัวหน้าศูนย์วิจัยนะครับหรือว่าพี่โจของเรานะครับแจ้งมาว่า เจอแค่ 17 ตัวในส่วนของจังหวัดตรังนะครับก็คือเกาะลิบงนะครับเราเจอก็ 4 ตัวอีกครับถ้ารวมกันแล้วนะครับใน 3 จังหวัดที่เราเจอนะครับซึ่ง รวมๆกันก็ประมาณ 28 ตัวนะครับ
มีอยู่เรื่องหนึ่งก็คือเรื่อง ระบบนิเวศที่มันเปลี่ยนไป จากการขุดลอกร่องน้ำเอาทรายไปทิ้งในมันกลายเป็นว่าปริมาณดินมหาศาลที่ต้องลงในทะเล แล้วทรายมหาศาลนี่ไป มันก็ขึ้นมากลบแหล่งหญ้าทะเลหนึ่งในนั้นก็คือเป็นแหล่งหากินของนกอพยพ จากไซบีเรีย อันนี้อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้นกลดลง ประเด็นนี้ผมอยากมองว่า มันเป็นประเด็นต้องช่วยกันว่า จริง ๆ แล้วเวลารัฐบาลที่จะทำเรื่องของโครงการพัฒนา ต้องคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมอะไรประมาณนี้เด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาว
นกอพยพเป็นตัวบ่งบอกถึงระบบนิเวศของชายฝั่งที่สมบูรณ์นะฮะเป็นพื้นที่เพราะว่าเนื่องจากว่าตัวนกอพยพเองเนี่ยเป็นนกที่กินสัตว์หน้าดิน หรืออาจจะกินพวกลูกปลาลูกปูนะฮะถ้าในบริเวณดังกล่าวเนี่ยมีนกอพยพลงแสดงว่าพื้นที่ดังกล่าวอุดมสมบูรณ์ไปด้วยลูกของสัตว์น้ำนานาชนิดนะฮะแล้วก็เป็นตัวชี้อีกอย่างหนึ่งว่าจำนวนนกอพยพที่ลงมาในพื้นที่ถ้ามีความหลากหลายชนิด มีความหลากชนิดที่มากมายนะฮะมันแสดงเห็นถึงว่าพื้นที่ดังกล่าวมีความอุดมสมบูรณ์นะฮะไม่ว่าจะเป็นหน้าดินหรือว่าลึกลงไปใต้ดินนะครับ ถ้าเราอนุรักษ์ พวกนกหรือธรรมชาติเอาไว้ได้เนี่ยนะฮะมันคือทรัพยากรที่ใช้แล้วมันไม่หมดไปนะครับมันเป็นเม็ดเงินขนาดใหญ่ที่จะดึงดูดทั้งนักท่องเที่ยวแล้วก็ทั้งนักดูนกแล้วก็ทั้งผู้ที่สนใจในเรื่องของธรรมชาตินะฮะในเรื่องของการเข้ามาศึกษาธรรมชาติแล้วก็การเข้ามาท่องเที่ยวในพื้นที่นะฮะ
เพื่อจะสร้างให้เป็นหลักการและแนวทางในการปฏิบัติ ข้อมูลทั้งหมดในเชิงวิชาการเกี่ยวเรื่องนกชายเลนอพยพหรือว่านกชายเลนหายากเนี่ยฮะ เราจะผลักดันต่อในเชิงนโยบายในความคาดหวังของพวกเรานะครับจำนวนปริมาณนกชายเลน ที่เราเจอนะครับโดยเฉพาะนกทะเลขาเขียวลายจุด300กว่าตัวเนี่ยก็เป็นสิ่งท้าทายเจอแล้วจะทำยังไงให้มันอยู่ โดยหลักการว่า พื้นที่ต้องไม่ถูกทำลายไปมากกว่านี้ ทุกคนสามารถ ช่วยกันดูแลรักษาฐานระบบนิเวศหน้าบ้านตัวเองได้ นกชายเลนก็อยู่ได้ ผู้คนก็อยู่ได้นะครับ